โยธิน เอฟ เอ Group สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าวันนี้รู้สึกว่าไม่ได้เจ็บตัวเหมือนไฟท์ที่เจอกับชายล่าเนาะ
ครับ ไม่เจ็บตัวเลย
อาวุธของชายล่ากับสมิงดำนี่ชายล่าจะหนักกว่า
อาวุธชายล่าหนักกว่า แต่ว่าหลากหลายจะเป็นสมิงดำหลากหลายกว่าครับ
อ่ะเกมบนเวทีวันนี้เป็นไงบ้างเห็นว่าจะลากเขาออกมาเขาเขาก็ไม่ยอมมากับเรา
ก็ยอมรับเขาไม่แพ้ครับ แพ้ แพ้คือแพ้ครับ
อ่าฮะ
ไม่ ไม่ ไม่ได้ว่าอะไร แพ้ก็คือแพ้ น้องเขาก็เก่ง แก้ทางมาดีเหมือนกันครับผม
อ่าฮะมีจังหวะไหนบ้างที่แบบพอจะทำจะทำแล้วแบบวันนี้ไม่ได้ดั่งใจเลยอะไร
ครับ ไม่ได้ดังใจครับ วันนี้ผมยอมรับว่าไม่ได้ดังใจ
เช่นจังหวะไหนบ้างครับ
ก็อย่างจังหวะจะลากอะมันลากออกมาไม่ได้
เออ
น่าจะเป็นเพราะเราอาจจะตัวเล็กด้วย
อืม
ไม่ได้มีกระทรงกระแสอะไรนะ ไม่ได้มีกระแสไม่ต้องต่อน้ำหนักโน่นนี่นั่น ไม่ต้องเกี่ยงว่าใหญ่ ไม่มีครับ แพ้คือแพ้
อืม
สำหรับผมครับ แพ้คือแพ้
ในมุมเราก็จี้ประเด็นไปที่ว่าเออไม่ได้เกี่ยงเรื่องน้ำหนักไม่ได้ข้ออ้างไม่ใช่จะสองปอนด์จะอะไรเราไม่พูดถึง
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ ผมยอมรับว่าน้องเขาเก่งครับผมผมแพ้เพราะน้องเขาเก่ง
อืม
แค่นั้นครับ
อ่าก็เป็นลักษณะแบบนี้ดีกว่า
ถูกต้องครับ
ถ้าอย่างนี้แฟนมวยเขาถามมา
ครับ
เจอกันอีกได้ไหม
ผมอยากเจออีกสักครั้งครับ ร้อยยี่สิบสี่ ถึง ร้อยยี่สิบห้าครึ่ง นะครับผมเวทไหนก็ได้เลือกมาเลยครับ
อ่าฮะ
น้ำหนักปอนด์ต่อปอนด์นะครับผม
อ่า
ผมอยากขอวัดยอดมวยอีกสักครั้งหนึ่ง
อืม
ครับผม
ร้อยยี่สิบสี่ถึงร้อยยี่สิบห้าครึ่ง
ครับ
อ่าเวทไหนให้น้องเลือกมาเลย
เลือกมาเลยครับ
จะเท่ากันหรือว่าให้พี่ต่ออีกสักปอนด์หนึ่งหรือว่าอะไรก็แล้วแต่
ครับ เอาเท่ากันดีกว่า เพื่อ เพื่อถือว่าเป็นแบบ อยากวัดว่าถ้า ถ้าผ่านผมไปก็คือน้องก็คือแบบเบอร์ต้นๆของประเทศไปเลย
อ่าฮะ อ่า
จะได้ไม่มีข้อครหาว่า เอ้ย เอ้ย ต่อโยธินนะ อะไรอย่างเงี้ย โยธินต่อนะ อะไรอย่างเงี้ย
ยังต่ออยู่ปอนด์หนึ่งนะอะไรอย่างเงี้ย
เออคือไม่ต้องเลย ก็คืออยากวัด อยากวัดอีกสักครั้ง ผมอยากลองฝีมือผมอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ
อืม แต่ดูจากที่เราพูดนี่ดูว่าวันนี้นี่ที่ชกกันเสร็จเนี่ยแล้วเป็นอย่างนี้ขึ้นมาดูเรามั่นใจนะว่าถ้าไฟต์ต่อไปได้เจอกันอีกเนี่ยมันมีรูจะกินอยู่ <laughs> ใช่ไหม
<chuckles> ก็ ก็ไม่รู้นะครับ มุมมองผมเขาก็มองว่าผมสู้ไม่ได้
อ่า
แต่มุมมองของผม ผมคิดว่าถ้าเวทปอนด์ต่อปอนด์ ผมคิดว่าผมสู้ได้นะครับผม
อืม
ในมุมมองของผมนะครับผม อ่า เซียนมวยจะมองอีกมุมนึงว่าสู้ไม่ได้เหมือนเดิม ก็ ก็เรื่องของ ของเขานะครับผมแต่ในมุมมองผม
อ่าฮะ
ผมมองว่าผมอยากสู้อีกครั้งหนึ่งในเวทของผม
ก็แต่มันก็เล็กกับใหญ่อยู่ดีจะ
ก็ไม่เป็นไรครับ
มันจะเสียเปรียบแรงปะทะอีกไหมแต่ว่าไม่ก็ต้องดูเนาะต้องลองดูเนาะ
ใหญ่ก็เวทเท่ากันครับ
เออ
ครับผม ก็คือว่าไม่ได้เสียเปรียบเวท
อย่างน้อย อ่าฮะ
นะครับ
อืม
ก็ไม่ได้ ไม่ได้ว่าเรื่อง เรื่องเวทเรื่องอะไรนะครับ แต่ว่าอยากชกอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อืมอ้าวแล้วเมื่อเช้าสรุปว่าชกพิกัดอะไรกันแน่ในกระดานก็เขียนยี่สิบสี่ต่อยี่สิบหก
ร้อยยี่ อ่า น้องเขาขออีกครึ่งปอนด์ไม่ใช่
อ่าฮะ
ครับ แต่ว่าก็ไม่พูดกัน เรื่องนี้ก็ถือว่าไม่พูดกันนะครับ
อ่า
ครับ
สรุปว่าเมื่อเช้านี่ชกพิกัดหนึ่งร้อยยี่ สิบ
สี่จุดห้า
สี่จุดห้า กับ หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดห้า
ครับ
เอาก็หลังจากนี้ก็คงจะพักร่างกายก่อน
สักอาทิตย์ แล้วก็จะเริ่มซ้อมต่อครับ
อ่ะฮะ
ครับ เผื่อมีโอกาส เผื่อได้แก้กับน้องเขา
เออ
<chuckles>
แล้ววันนี้ได้เจอพระจันทร์ฉายด้วยนี่
เจอครับ เจอๆ
เป็นไงบ้างได้มีพูดคุยกันไหมว่าอนาคตเราต้องเจอกันนะ
ๆ ก็ไม่ได้ ไม่ได้คุยกัน แต่ว่าก็รู้จักกัน ก็สนิทกันอยู่ครับ
เออ
ก็รู้จักกันเป็นพี่เป็นน้องกันอยู่ ไม่ได้แบบนู่นนี่นั่นกัน
เออ
ก็ ส รู้จักกัน ก็ ก็รู้จักกับ พี เค หลายคน ก็รู้จักกับพี่ ๆ น้อง ๆ เขาเยอะคน เยอะนะครับก็
แล้วคู่มวยในฝันยังมีโอกาสเป็นไปได้ไหมพระจันทร์ฉายโยธินเนี่ย
ก็อยู่ที่ต้นสังกัดครับ อยู่ที่ต้นสังกัดเขาจัด หรือเขาเสนอมา อยู่ที่น้ำหนักด้วยว่าได้กันหรือเปล่า
เออ
อะไรงี้
พระจันทร์ฉายนี่สิบแปด สิบเจ็ดเขาจะทำได้มั้งโยธินถ้ากดต่ำๆเลย
ร้อยยี่สิบสี่ ครับ
ต่ำสุดยี่สิบสี่นะ
ยี่สิบสี่ แล้วครับ
อ่าแล้วเดี๋ยวค่อยคุยกันตรงกลางส่วนตัวจะเท่าๆกับพระจันทร์ฉายมั้งโยธินอ่ะน่าจะสูงกว่านิดเดียว
ก็ผมจะสูงกว่านิดหนึ่งครับ
อ่าหลังเกมวันนี้ได้ยินพี่เลียมพูดด้วยมีอีกคู่หนึ่งที่หมายมั่นหมายปองไว้คือคมเพชร
ครับ
แต่มันน่าจะยากหน่อยเนาะต่างศึกต่างสายเนาะ
มัน ต่างศึกต่างสายครับ น่า น่าจะ น่าจะลำบากครับ
อ่าแต่ว่าคมเพชรจะเวทเล็กกว่าสมิงดำ
ครับ ก็น่าจะใช่ครับ น่าจะเวตร้อยยี่สิบสอง
อืม
ครับ
อืม
ครับ น่าจะพอดีกับเรา
เนี่ยถ้าถ้าเจอกันได้พรุ่งนี้ก็เป็นอีกคู่หนึ่งที่น่าดูเนาะ
ครับ
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ